รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Click and Sell คลิกแล้วขาย อยากจะเพิ่มยอดขายต้องดูรายการนี้เลยค่ะ การพัฒนาอัตลักษณ์สินค้ามีหลักอะไรบ้าง อยากจะสร้างความแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ต้องทำยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการวางกลยุทธ์ด้วย รวมถึงจะเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของการวางอัตลักษณ์นิดนึง ถ้ายังจำได้นะครับ ในเนื้อหาก่อนหน้านี้จะมีพูดถึงการวางตำแหน่งแล้วนะครับ ในมุมของการเข้าสู่ตลาดไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์หรือการทำธุรกิจ
ค่ะ
อันนี้เราพูดถึงแล้วว่าจะต้องเจอคน 3 กลุ่มแน่นอน
อืม
และเราก็สรุปกันแล้วด้วยว่านะครับการวางตำแหน่งที่ตอบโจทย์กับลูกค้าโดยที่ไม่ ไปซ้อนทับกับคู่แข่งน่าจะดีที่สุด
อืม
นะครับ แต่ทีนี้เรายังไม่ได้ลงรายละเอียดเลยว่าในรายละเอียดว่าเราจะสร้างความแตกต่างยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะเป็นที่จดจำในมุมของลูกค้ายังไง
ยังไง
ทีนี้ เราเห็นภาพแล้วแหละว่าจริงๆลูกค้าเป็นสำคัญแต่การที่จะทำให้ลูกค้าจดจำเราต้องลองเริ่มแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเล่ากรณีศึกษาตัวอย่างแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าเป็นกรณีศึกษาที่เปิดเผยให้รับรู้กันทั่วโลกนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ เจาะจงหรือเน้นย้ำหรือจะโฆษณาแบรนด์ไหนทั้งสิ้นนะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับ
ค่ะ
เนื้อหานี้ในเรื่องของการทดลองเนี้ยชื่อว่า Pepsi Challenge
อา
นะครับ Pepsi Challenge เขาทำกันยังไงนะครับ อันนี้ย้อนกลับไปค่อนข้างหลายสิบปีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นยุคต้นๆที่อาจจะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำ เขาทดสอบว่าเครื่องดื่มน้ำดำนะน้ำดำซ่าเนี่ยสองยี่ห้อว่าจริงๆแล้วแบรนด์ไหนที่มี ลูกค้าชื่นชอบมากกว่ากันนะครับ
ค่ะ
โดยการทดลองเนี้ยทำขึ้นจากแบรนด์ที่ชื่อ Pepsi นั่นเองนะครับ วิธีทดสอบก็คือเขาเอากลุ่ม ลูกค้าเป้าหมายหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักแบรนด์หรือไม่ค่อยนิยมดื่มน้ำดำด้วยซ้ำเอามารวมกันทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เป็นการทดสอบแบบ
ค่ะ
blind test
อืม
คือ คล้ายๆกับจะปิดตาแต่ไม่เชิงปิดตาแหละเขาเอาชื่อแบรนด์หรือโลโก้อะไรออกทั้งหมด
ออกคือไม่ให้รู้เลยว่าสิ่งที่กินเนี่ยมันเป็นอะไรยี่ห้ออะไร
นะฮะ ใช่ก็คือเทใส่แก้วไว้
ค่ะ
ตั้งคู่กันไว้เลย ผู้เข้าร่วมทดลองก็เข้ามาดื่มครับแล้วก็มีหน้าที่บอกแค่ว่าชอบอันไหน
น่ะ
สรุปการทดลองครับออกมาว่าเป๊ปซี่ชนะ
อ๋อ
เป๊ปซี่ถูกปากผู้บริโภคมากกว่า
ค่ะ
นะครับอันนี้เลยทำให้ ทางอีกฝั่งหนึ่งพอเขาเปิดเผยการทดลองนี้อย่างจริงจังเลยเป็นสาธารณะเลย
ค่ะ
อีกแบรนด์หนึ่งก็คือโค้กซึ่งตอนนี้ก็ยังแข่งกันอยู่นะครับปัจจุบันก็ยังแข่งอยู่แต่ก่อนหน้านี้ก็แข่งกันอยู่เช่นเดียวกันมีอัตราการพ่ายแพ้ไปไม่มากนะแต่คือยังถือว่าแพ้จากการทดลองนี้
ค่ะ อืม
โค้กทำยังไงดีถ้าเป็นเราเราจะแก้เกมยังไงดีฮะ
ค่ะ
โค้กก็พยายามหาทางที่จะแก้เกมเหมือนกันแต่เขาทำการทดลองแบบเดียวกันเหมือนกันนะเรียกว่า blind test เหมือนกัน
อืม ค่ะ
แบบเดียวกันเลยแต่ผลปรากฏก็คล้ายๆเดิมก็คือคนยังชื่นชอบใน รสชาติของเป๊ปซี่มากกว่า วิธีแก้เกมของโค้กเลยเอายังไงดีก็คือเปลี่ยนเลยตอนนั้นเปลี่ยนเลยทำยังไงก็ได้ให้
อืม
น้ำของเขามีรสชาติที่ถูกปากมากกว่าเป๊ปซี่นะครับ ยุคนั้นเลย ออกผลิตภัณฑ์ใหม่เลยเพื่อแก้โจทย์ตรงนี้ก็คือออกมาเป็น New Coke
อืม
ถ้ายังอยู่ในยุคนั้นหรือพอจะจำได้นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งที่โค้กออกผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้จริงๆชื่อว่า New Coke นะครับแล้วก็รสชาติก็ ทดสอบมาแล้วล่ะว่าอันนี้ถูกปากแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้ไปสอดคล้องกันกับการทดลองเลยนะครับปรากฏว่า
อืม
โค้ก
ค่ะ
มีการถูกร้องเรียนมาจากผู้บริโภครวมถึงลูกค้าเก่าด้วย
อ๋อ
เพราะว่า คนยังชื่นชอบโค้กในรสชาติเดิมอยู่
อา
กลับกลายเป็นว่าอุตส่าห์เปลี่ยน
เออเพื่อให้มันถูกปาก
ถูกปากด้วยเปลี่ยนโลโก้เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยน
ค่ะ
ตราสินค้าทั้งหมดเลยนะฮะแต่ออกมาแล้วกลับกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมถูกตำหนิบ่อยจังมีการโทรเข้า call center เพื่อถามหาว่าเอาแล้วผลิตภัณฑ์เดิมอยู่ไหนฉันไม่ต้องการอันนี้มันไม่ใช่โค้กที่ฉันต้องการนะครับ
อืม โค้กรสชาติเดิมของฉันมันหายไปไหน
อยู่ไหนใช่ทีนี้ทำยังไงดีล่ะเราอุตส่าห์ทดลองมาแล้วเราก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
เลยต้องตั้งต้นกันใหม่ทางโค้กก็เลยคิดว่า
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ที่เรื่องรสชาติอย่างเดียวแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์ของโค้กคนอาจจะไม่ได้ชื่นชอบในเรื่องของรสชาติอย่างเดียวไหม
อืม
สำหรับกลุ่มแฟนโค้กเลยตรงๆ
ค่ะ
เขาเลยทำการทดสอบใหม่ครับว่า ถ้าให้ test แต่ไม่ใช่ blind test
อา
หมายความว่า test แบบเห็นกันเลยว่า
รู้เลยว่ายี่ห้ออะไร
เครื่องดื่มอันนี้ยี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็ อีกเจ้าหนึ่งยี่ห้ออะไรบอกกันเลยนะครับแต่ย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับก็พามาเรียนรู้เรื่องของการทดสอบนะครับ
ค่ะ
โค้กก็เลย ทดสอบใหม่แบบนี้โดยกลุ่ม ผู้เข้าร่วมทดลองหลากหลายเลยนะฮะพอทดสอบเสร็จกลายเป็นว่าการดื่มจากบรรจุภัณฑ์ที่มีตราสินค้าที่มีอัตลักษณ์ แบบที่เป็นโค้กอยู่กลายเป็นว่าโค้กชนะมากชนะแบบชนะขาดด้วยนะ
อ๋อ
ชนะเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป๊ปซี่เคยชนะแบบ blind test ด้วยซ้ำนะครับอันนี้เลยเป็นเรื่องที่เป็นกรณีศึกษาเพื่อเอามาเล่าให้ฟังว่าทำไมการมีอัตลักษณ์หรือการที่ลูกค้าจดจำได้นะครับแล้วก็รับรู้ในมุมของเราว่าเราเป็นยังไงเนี่ยมันสำคัญแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ ถ้าเรื่องนี้ยัง ไม่ค่อยอินหรืออาจจะดูไกลตัวท่านไปในกรณีศึกษาอันนี้นะผมพาไปดูแล้วอยากให้ลองนึกภาพตามว่า ภาพที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้ท่านนึกถึงชื่อสินค้าหรือโลโก้หรือแม้กระทั่งอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าเป็นสินค้าเนี้ยท่านนึกออกแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดูจากภาพตรงนี้
ค่ะ อุ๊ยขวดแรกก็คุ้น อันนี้จะเป็นทรงที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ
ใช่นะครับผมก็เห็นตั้งแต่เด็กๆเหมือนกันนะ
<laughs>
อันนี้นะฮะ
อืม
คือถ้าดูจากภาพรวมเนี่ยเราเอามาให้ดูแค่เรียกง่ายๆเหมือนเงาเนาะ
ค่ะ
แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะ 80-90% ของท่านที่ดูอยู่ตอนนี้ พอจะนึกออกแหละว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นอะไรเผลอๆบอกชื่อได้ด้วยบอกยี่ห้อได้ด้วยนะครับ
ได้ทุกยี่ห้อเลย ใช่ๆอา ใช่ๆๆ
การที่มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นเฉลยอันนี้เป็นกรณีศึกษาเหมือนกันนะครับไม่ได้ตั้งใจจะโฆษณาหรือสนับสนุนแบรนด์ใดโดยเฉพาะนะครับ การที่เราเห็นลักษณะนี้แล้วเราสามารถบอกได้ว่าสินค้านี้มันคืออะไร
อืม
รวมถึงบอกได้แม้กระทั่งยี่ห้อเนี่ย
ค่ะ
นี่แหละคือมุมหนึ่งที่เราเรียกว่าการมีอัตลักษณ์ของตัวสินค้า
ถ้าให้เข้าใจเป็นภาษาง่ายๆบ้านๆภาพจำ
ใช่ภาพจำนะครับจริงๆถ้าถอดรหัสของคำความหมายของอัตลักษณ์เนาะอัตตะก็อาจจะมาจากอัตตาที่หมายความว่าตัวตนนะครับลักษณ์ก็คือลักษณะต่างๆเพราะฉะนั้นคือมันควรจะเป็นสิ่งที่บอกได้ว่านี่แหละคือคุณนี่คือสินค้าคุณธุรกิจคุณ
อืม ตัวตน รูปลักษณ์ อืม ค่ะ
นะครับทีนี้เราจะเริ่มยังไงดีเราเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันควรมีแหละอัตลักษณ์เพื่อสร้างความแตกต่างให้กับธุรกิจหรือสินค้า
อืม ค่ะ
ถ้าในมุมของการเรียนวิชาการหน่อยนะครับในเรื่องของการสร้างบรรจุภัณฑ์หรือตัวสินค้าขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ก็คือบรรจุภัณฑ์เชิงพาณิชย์เลยมันก็จะแบ่งออกเป็น
ค่ะ
primary packaging ก็คือตัวบรรจุภัณฑ์ที่ติดกับตัวสินค้า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น แพ็กเกจที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะมีหลายสินค้าบรรจุอยู่ในนั้นรวมถึงสุดท้ายเนี่ยบรรจุภัณฑ์ที่อาจจะขนส่งไปยังลูกค้าอันนี้ก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ
distribution ก็คือเหมือนกับ กล่องส่งพัสดุนั่นเองนะครับสามอย่างนี้เวลาในทฤษฎีหรือเรื่องการเรียนเนี่ยก็จะออกแบบให้ครบวงจรแบบนี้ให้มีความเป็นอัตลักษณ์ทั้งสีทั้งสารรวมถึงความรู้สึกทั้งหมดภาพรวมเนี่ยเพื่อบ่งบอกว่าเป็นแบรนด์เราธุรกิจเราหรือสินค้าเรานั่นเอง
อืม อืม อา ค่ะ
แต่ วันนี้ครับสมมุติว่าเราจะลองเริ่มในมุมของการ ทำการตลาดเนี่ยผมอยากให้มองมุมอื่นแล้วกันเพราะว่าปัจจุบันเอาง่ายๆนะครับเรื่องของภาพรวมพวกนี้ที่เป็นบรรจุภัณฑ์เชิงพาณิชย์เนี่ย มันมีให้เลือกเยอะมากรวมถึง ทุกแบรนด์สามารถที่จะผลิตขึ้นมาโดยที่มีต้นทุนต่ำนะครับดังนั้นมันอาจจะไม่ช่วยส่งเสริมการมี3อย่างนี้แบรนด์ไหนก็มีได้นะครับแต่อยากให้มองเปลี่ยนมุมสักนิดนึงแล้วกันในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่จะมาช่วยสร้างอัตลักษณ์ให้กับแบรนด์ของเรานะครับลอง
อืม ค่ะอืม
มองในมุมเชิงคุณค่าบ้าง
อืม
สมมุติเรามองเป็น สภาพของกล่องหรือบรรจุภัณฑ์หรือตัวที่บรรจุสินค้าของเราอยากให้เริ่มมอง3ส่วน
ค่ะ
นะครับส่วนแรกคือ มันมีคุณค่าอะไรต่อลูกค้าบ้าง อย่างสมมติอาจจะเป็นหลอดยาสีฟันเนี่ยมันสะดวกไหมมันดีต่อลูกค้ายังไง
ค่ะ อา
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมอันนี้ดีที่สุดในการ วางแผนทางการตลาดนะครับเพราะตอบโจทย์ลูกค้าเนี่ยลูกค้าชอบแน่นอนนะแต่อย่างไรก็ตามการทำธุรกิจเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องของตัวสินค้าที่จะต้อง ขายไปทั่วประเทศหรืออาจจะเป็นทั่วโลกก็ได้นะครับมันไม่ใช่มีแค่ตัวสินค้าอย่างเดียวโดดๆมันจะมีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นภาพรวมมีผู้ขนส่งมีตัวธุรกิจเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอีกกลุ่มหนึ่งที่ควรคิดวิเคราะห์ไปด้วยว่าเราจะทำยังไงให้สะดวกต่อคนกลุ่มนี้ก็คือตัวกลางนั่นเองอย่างเช่นเราคิดว่าเราจะขายของเข้าไปในห้างสรรพสินค้า
อืม
มันเหมาะไหมกับสินค้าเราที่จะไปอยู่บนเชลฟ์
อยู่บน shelf เขาอา
ใช่ เขามันใหญ่เกินไปที่จะแบบไปกินพื้นที่สินค้าอื่นๆไหมนะครับอันนี้ก็เป็นอีก part หนึ่งที่อาจจะมองไม่ใช่แค่คุณค่ากับลูกค้าแต่มองช่วยเหลือตัวกลางด้วยนะครับในการนำเสนอไปยังลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่ห้างสรรพสินค้านะครับบางครั้งเนี่ยถ้าลองในยุคนี้ก็จะมีธุรกิจหรือมีตัวกลางที่ช่วยในการขายสินค้าเราด้วยอย่างเช่นMessenger
ค่ะ
Food Delivery นะครับหรือผู้ขนส่งอื่นๆเยอะมากเลยนะครับอันนี้ถ้าเราไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ก็กลายเป็นว่ามันอาจจะลำบากต่อผู้ขนส่งแล้วมัน
อา ค่ะ กลายเป็นภาระให้เขาอีก
ใช่กลายเป็นภาระนี่ทำให้ภาพรวมของธุรกิจเราอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับบางทีแบรนด์อื่นหรือธุรกิจอื่นเขาออกแบบตรงนี้มา
อาก็จริง
ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับผู้ขนส่งนะครับ
ค่ะ อืม
สุดท้ายก็คือ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วอันนี้สำคัญที่สุดนะครับก็คือ มีคุณค่าต่อธุรกิจเราไหม
อืม
อะไรคือคุณค่าหลักของธุรกิจเราก็คือเรื่องของรายได้ยอดขายกำไรนั่นเอง ถ้าปรากฏว่าภาพรวมทั้งหมดที่เราอุตส่าห์วางอัตลักษณ์วางรูปแบบของแพคเกจจิ้ง
ค่ะ
สีสันแล้วทุกคนจดจำได้แน่นอนแต่กลายเป็นว่ามันไปสร้างภาระในเรื่องของต้นทุนการผลิต
อ๋อ
ให้กับธุรกิจเราเองนี่ก็
เออ
อาจจะทำให้คุณค่าเกี่ยวกับธุรกิจเราลดลงไปด้วยก็ได้
ลดลง
นะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าจะเริ่มวางแผนเรื่องของอัตลักษณ์โดยเริ่มจากบรรจุภัณฑ์เนาะอาจจะเริ่มจากหลากหลายส่วนนะครับแต่ว่าถ้ามองบรรจุภัณฑ์หรือสีสันโลโก้ตราสินค้าต่างๆเป็นจุดเริ่มต้น แนะนำว่าให้ดูภาพรวม
อืม
เรื่องคุณค่าของ3กลุ่มนี้
ค่ะ
ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้ว
อา
ลองด้วยตัวท่านเองก็ได้นะถ้าเกิดท่านเริ่มมีสินค้าจะลองวางอัตลักษณ์ในตัวสินค้าของท่านเพื่อให้คนจดจำได้ในกลุ่มลูกค้าเราลองเริ่มง่ายๆแบบนี้ครับลองเริ่มง่ายๆแบบอันนี้ทำเองได้เลยนะฮะ ถ้าวันนี้ยังไม่มีหรือมีแล้วก็ได้แล้วอยากจะเรียกว่า rebrand หรือปรับเปลี่ยนรูปแบบอัตลักษณ์เปลี่ยนสีสันหน่อยลองวางแผนแบบนี้ครับนี่คือสิ่งที่สมองจะจดจำได้เรียงตามลำดับ
อืม อืม
ลองนึกภาพเนาะ
อา
สมองคนเราไม่ได้จดจำอยู่ดีๆจดจำตัวหนังสือได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่จดจำลวดลายได้แต่อย่างแรกที่สมองจดจำได้ง่ายสุดคือสี
สี
ถ้าสังเกตดีๆทุกวันนี้นะครับในโลกออนไลน์ก็เถอะเวลาจะพูดถึงแบรนด์ใหญ่ๆบางทีอาจจะอ้างอิงไปยังสีด้วยซ้ำนะครับไม่ได้พูดถึงโลโก้ไม่ได้พูดถึงตัวย่อด้วยแต่อาจจะบอกแบรนด์หลายๆอย่างเลยเราจะพูดแทนด้วยสีนั้นสีนี้บางทีพูดชื่อสีมาก็รู้เลยว่าน่าจะเป็นสินค้าหรือเป็นธุรกิจอะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่จะพิจารณาเพื่อให้ลูกค้าจดจำได้เนี่ยลองเลือกสีก่อน นะครับสีจะจำง่ายที่สุดนะครับเป็นอันดับที่สมองจะนึกได้ก่อนเลยนะครับถัดมาคือลวดลายครับลวดลายลักษณะนะรูปแบบเนี่ยเราจำได้มาก
ค่ะ
อันดับ2นะครับพอสีปุ๊บมีลวดลายเข้ามาและอันดับ3ที่จะให้จำได้อาจจะช่วยกันบอกต่อได้นะครับเพราะมันต้องมีชื่อแบรนด์ละอาจจะมีโลโก้สัญลักษณ์ที่เป็นตัวอักษรขึ้นมาอันนี้อาจจะช่วยในเรื่องของการบอกต่อกันได้ง่ายขึ้นนะครับพอดีถ้าบอกสีอย่างเดียวหรือบอกลวดลายวันนี้อธิบายยาก
ค่ะ ที่สุดแล้วตกลงมันคือยี่ห้ออะไรล่ะเออ
ก็บอกชื่อไปเลยนะครับเป็นตัวอักษรที่ประกอบเป็นกับ ตัวตราสินค้านะครับ
ค่ะ
เรียงลำดับแบบนี้นะครับในการวางแผนแล้วท่านน่าจะได้ตอบโจทย์เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในมุมของลูกค้าด้วยอย่างไรก็ดีการวางแผน3อย่างนี้ครับเรื่องสีเรื่องลวดลายเรื่องตัวอักษรเนี่ยถ้าเป็นไปได้อาจจะลองนึกถึง ความเป็นตัวตนของตัวเองขึ้นมานะครับเพราะว่าอย่างบางสีอาจจะยังไม่เหมาะกับบางธุรกิจตัวอย่างเช่นในงานวิจัยครับมีการทดสอบว่าสีที่จะช่วยในเรื่องของความอยากอาหารหรือกระตุ้นการรับรู้ในเรื่องของการหิวการกินเนี่ยก็จะเป็นสีแดง
อืม อ่ะถูกต้อง
ในทางกลับกันคือสีที่จะทำให้รู้สึกไม่ค่อยอยากอาหารนี่อันนี้ท่านอาจจะลองไปทาสีตู้เย็นดูก็ได้นะครับเพื่อในการลดน้ำหนัก
<laughs> โอ้โฮเอ๊ย
อ่ะเป็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงๆหน่อยนะอันนี้จะทำให้รู้สึกความอยากอาหารลดน้อยลง
ค่ะ มันลดลงไป
ใช่เพราะฉะนั้นคืออาจจะลองทำการวิเคราะห์วิจัยเพิ่มขึ้นนะครับว่าการวางแผนอัตลักษณ์ของเราเนี่ยมันสอดคล้องกับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายไหม
อืม ค่ะ
นะครับวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เดี๋ยวผมจะพาไปลองดูว่าถ้าสมมุติเราวางแผนออกมาแบบนี้ละเราอยากเห็นอะไรที่มันค่อนข้างจะจับต้องได้หน่อย
อา
เราอยากแบบเห็นภาพลักษณ์ออกมาเลยได้ไหมเราวางแผนไว้แล้วแต่การลงทุนที่จะไปจ้างผู้ผลิตโอ้ดูจะเป็นเรื่องยากละมันอาจจะต้องมีการ
ค่ะ
สั่งผลิตทีเยอะๆเพื่อจะได้ราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นคือมันค่อนข้างยากถ้าเราจะเริ่มต้น
ค่ะ
รู้จัก ตราสินค้าหรือรู้จักออกแบบการออกแบบโครงสร้างหรืออัตลักษณ์ของธุรกิจเราแต่วันนี้ครับดีที่สุดเลยที่เราอยู่ในยุคนี้นะครับ
ค่ะ
เรามีตัวช่วยนะครับเดี๋ยวอันนี้อยากจะให้ทดลองทดสอบกันเลยเพราะเข้าใจว่าหลายท่านก็น่าจะมีอุปกรณ์มือถือสมาร์ทโฟนกันอยู่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองทำนะครับก็เป็นเครื่องมือที่ใช้งานฟรีนะครับตอนนี้
ค่ะ
นะครับ เราจะใช้ AI นะครับในการเอาจากโจทย์ที่เราวางไว้แล้วนะครับ วางแผนไว้แล้วสีสันต่างๆ แล้วก็ลองให้มันออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้น เห็นภาพได้จริงมากขึ้น เราจะได้รับรู้ว่าอ๋อมันออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ จริงๆแล้วในเรื่องแบบของแอปพลิเคชันต่างๆ อย่าง AI เนี่ยมีเยอะมากนะครับ ผมไม่ได้ชี้นำว่าต้องใช้เจ้าใดเจ้าหนึ่งนะ แต่อันนี้เอามาเป็นตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง
ค่ายหนึ่งนะครับ จริงๆทางฝั่ง Google ก็จะมี Gemini นะครับ ทางฝั่ง Microsoft ก็เป็น ChatGPT เนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เปลี่ยนจากอัตลักษณ์ที่เป็นการวางแผนมาให้เป็นรูปลักษณ์ที่เราเห็นชัดเจนมากขึ้นแล้วกันนะครับผมพาไปดูการใช้งาน
ค่ะ
ChatGPT นะครับ วันนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองใช้กันไปด้วยเลยระหว่างเรียนนะครับ ก็ใช้งานผ่านมือถือได้นะครับ เปิดมือถือขึ้นมาแล้วเข้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์เนาะไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดๆทั้งสิ้นจะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในมือถือเราเนาะเอาไว้เก็บรูปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเก็บไว้ได้นะฮะแต่ว่าอันเนี้ยเราใช้งานผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
เข้าไปที่ chatgpt.com ครับ เข้าไปแล้วเนี่ยถ้าท่านอยากเก็บรูปภาพหรือข้อความที่เราคุยกับ AI ไว้เนี่ยแนะนำลงทะเบียนเข้าใช้งานครับ ซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สมัครเข้าใช้งานโดยอาจจะใช้เป็น
อืม
Gmail หรืออีเมลที่ท่านใช้อยู่นะครับ แล้วก็ แจ้งชื่อกับวันเดือนปีเกิดนิดนึงเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเข้าใช้งานอย่าง
ถูกต้อง
ถูกระเบียบของเขานะครับ
อา
พอเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บง่ายที่สุดในการเปลี่ยนจาก แผนในเรื่องของการวางอัตลักษณ์ เพื่อให้มันออกมาเป็นรูปร่างในการตอบโจทย์ให้เราเห็นจริงเลยนะครับ
ค่ะ
ผมพาไปดูตัวอย่างเนาะเอาเป็นว่าท่านวางแผนยังไงออกแบบสีสันลวดลายหรือ ลักษณะของตัวอักษรอะไรยังไง เดี๋ยวท่านไปลองเอาเองนะครับ เริ่มต้นผมทำแบบนี้นะครับ หลังจากที่ลงทะเบียนเข้าใช้งานตัว AI chatgpt.com เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเข้ามาโดย จากข้อมูลที่ผมเตรียมไว้แล้วแหละว่าลักษณะของอัตลักษณ์ของแบรนด์เราจะเป็นยังไงนะครับ ผมเลยลองเริ่มจากเป็นโลโก้ก่อนนะครับ
อืม
ผมให้โจทย์กับทาง AI บอกว่าช่วยสร้างผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นสบู่เหลวแล้วกันอันนี้ตัวอย่างนะครับเป็นกรณีศึกษานะครับ สบู่เหลวสมุนไพรนะออร์แกนิกสำหรับเด็กเล็กหรือเด็กอ่อนแล้วกันอันนี้เป็นโจทย์เนาะเป็นโจทย์
อืม ค่ะ
เราควรจะมีสีสันยังไง ผมก็บอกว่า สีผมอยากได้สีฟ้าอ่อนจะให้ได้ดูเข้ากับตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกแล้วก็เป็นเด็กๆด้วยนะครับ
เด็กๆอา
ส่วนลวดลายเนี่ยอาจจะไม่ต้องมีมากนะครับ แต่ว่าเอาเป็นแบบมินิมอลหน่อยนั่นคือ
ค่ะ
นิดๆน้อยนิดแต่ดูแบบพอจดจำได้
เออน้อยแต่ดูดี
น้อยแต่ดูดีนะครับ อันสุดท้ายเลยผมบอกชื่อแบรนด์ไปเลย อันนี้ตั้งขึ้นมานะครับ ถ้าตรงกับใครขออภัยด้วยชื่อเนนเนนนะครับเนนเนนอะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อแบบสอดคล้องกับเสียงเด็กอ่อนเนาะประมาณนี้ผมคิดได้ประมาณนี้ว่าเราอยากไปในมุมเนี้ยนะครับอัตลักษณ์ของเราอยากได้ประมาณนี้
อ๋อ อาๆ ค่ะ
ทำยังไงล่ะ ได้แผนละ ง่ายที่สุดก็คือบอก AI มันอย่างนี้ครับว่าเนี่ยอยากได้ อัตลักษณ์ของแบรนด์ใน มุมมองผ่านตราสินค้าหน่อย โจทย์ประมาณนี้เลยนะครับ พอผมตั้งคำถามไปให้มันแบบนี้ เหมือนเราพิมพ์แชทคุยกันทางไลน์กับเพื่อนนะฮะโยนโจทย์ไป
ก็คือบอกความต้องการของเราลงไป
บอกความต้องการไปเลย พอใส่เสร็จแล้วปุ๊บทาง
อา
AI เขาก็ถามกลับมาว่า ตกลงประมาณนี้ใช่ไหมเขาสรุปให้ผมฟังว่า เป็นเอาสีฟ้าอ่อนนะ
ค่ะ
เอาแบบความรู้สึกเหมือนออร์แกนิกหน่อยนะครับสำหรับเด็กอ่อนอะไรประมาณนี้พอเขาสรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วผมบอกโอเค ตามนี้แหละนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับดูจากภาพเนาะทางขวามือนี่คือโลโก้ของ สินค้าตัวนี้เลยที่เราจำลองมันขึ้นมา
อืม
นั่นหมายความว่าวันนี้คุณอาจจะไม่ต้องลงทุนแม้กระทั่งจ้างกราฟิกเพื่อมาออกแบบแล้วก็ได้นะครับ
ในวงการกราฟิกก็สั่นคลอนเหมือนกัน
ใช่นะฮะเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เราคิดอยู่ในหัวบางทีมันจะได้เห็นจริงแล้วแหละใน
<chuckles> ค่ะ
การเริ่มต้นนะครับ ลักษณะนี้ถามว่าโอเคกับผมไหมจากโจทย์ตรงนี้เนาะก็ตอบโจทย์อยู่นะครับ สีประมาณสีฟ้าๆมี
อืม
ลวดลายไม่มากนะครับแล้วก็มี
ดูเป็นมิตรดูเหมาะกับเบบี๋
ใช่เลยเหมาะกับตัวสินค้าด้วย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ มีชื่อแบรนด์ปรากฏให้เห็นเลย จาก การบอกแค่นี้ครับในเรื่องของการวางแผนอัตลักษณ์มา ปัจจุบันนี้มันทำให้เห็นภาพชัดมากขึ้นว่า เราจะไปในทิศทางนี้จริงไหมหรือว่าออกมาแล้วเนี่ยมันตรงโจทย์กับความต้องการเราไหมมันน่าจะเหมาะกับลูกค้าไหมอันนี้เราได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ดีกว่าเราไปลงทุนเพื่อผลิตเลย หรือไม่ก็อาจจะต้องไปจ้างกราฟิกเพื่อออกแบบอาจจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ
อืม อา
อันนี้เรา
ก็เป็นทุนกันอีกทีหนึ่ง
ใช่ก็กลายเป็นว่าเริ่มเลยดีกว่านะครับ
อา
บอก AI แล้วทำได้เลย มากไปกว่านั้นครับ จริง ๆ แล้วปัจจุบันนี้นะครับในเชิงของปัญญาประดิษฐ์ที่ให้ใช้งานฟรีเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมไปได้นะครับ เหมือนการคุยอย่างต่อเนื่องเลย ผมได้ตราสินค้ามาแล้ว ผมอยากเห็นอัตลักษณ์ภาพรวมได้ไหม ผมอยากรู้ว่าถ้ามันออกไปอยู่บนบรรจุภัณฑ์
ค่ะ
มันจะเป็นยังไง
อา
หรือแม้กระทั่งผมอยากได้ภาพรวมอ่ะสมมุติผมมีพนักงานขาย หรือมีบูธมี kiosk มี display ต่างๆ ที่จะไปอยู่ตามห้างมันควรจะออกมาเป็นยังไง และสิ่งที่ผมสั่งก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมอยากให้โลโก้ของผมประมาณนี้ไปอยู่บนบรรจุภัณฑ์เนาะแล้วก็ให้ทาง AI ช่วยออกแบบลักษณะของ packaging มาด้วยเลยนะครับ แต่ว่าให้ยังคงความเป็นอัตลักษณ์เรื่องสีเรื่องโลโก้อะไรประมาณนี้นะครับ
นี่ต้องบอกว่าสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อาจจะพอได้ยินคำว่า ChatGPT มาบ้างอาจจะเฮ้ยพอได้เห็น AI อะไรผ่านๆมาบ้างอันนี้บอกให้ทราบนะคะว่าสิ่งนี้คือ AI เป็นผู้รังสรรค์มาให้เรา
ใช่ครับบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะอาจารย์เขาไปทำกราฟิกมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อา ไปเซฟรูปจากไหนมาหรือเปล่าอันนี้คือ
นะครับไม่มีนะฮะ
AI ทำให้ตาม brief
ใช่ตาม
อา
brief เลย เพราะฉะนั้น
เห็นไหมคะเหมือนคนจริงๆเลยอะ
ครับอัตลักษณ์วันนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่เป็นทฤษฎีอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทุน เอาเป็นว่าลงทุนน้อยมาก ท่านอาจจะแค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองเพราะว่าการใช้งานแพลตฟอร์มอย่าง
อืม
ChatGPT เนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่าย เราได้บรรจุภัณฑ์นะได้กล่องด้วยนะกล่องใส่บรรจุภัณฑ์ภายในด้วยออกมาที่ดูค่อนข้างเหมือนจริงด้วยซ้ำนะครับ ถ้าจะเอาแบบนี้ก็ได้นะฮะก็ลองเอาไปติดต่อผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ก็ได้ แต่ผมอยากได้โจทย์เพิ่มเติมครับ อย่างที่บอกคือผมอยากให้มีการแต่งตัวของพนักงานขายด้วย ให้มีการจัด display เหมือนไปออกบูธจริง
ค่ะ
แต่ว่ายังคงความเป็นอัตลักษณ์ของแบรนด์สีสันต่างๆ โลโก้ยังคงอยู่นะ สิ่งที่ผมได้ผมก็บอกแบบนี้กับ AI ครับ โดยการพิมพ์เข้าไปเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้ก็เป็นแบบนี้ครับ เขาก็จำลองพนักงานขายหรือบุคคลที่จะทำหน้าที่ขาย present สินค้าให้เราออกมาให้ด้วยนะครับ ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับ แล้วรวมถึงถือผลิตภัณฑ์นี้ให้ดูด้วยนะครับ ให้ท่านได้รับรู้ว่า
สมจริงทุกอย่าง
สมมุติว่าเราวางแผนอย่างเนี้ยแล้วมันออกมาให้เห็นจริงๆ
ค่ะ
ท่านรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันน่าจะตอบโจทย์ ผู้บริโภคไหม
อา
มันเหมาะกับสิ่งที่เป็นตัวตนของท่านไหมนะครับ ภาพรวมทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นแค่ผ่าน AI เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้แอปพลิเคชันตัวอื่น
ค่ะ
การแต่งรูปการสร้างโลโก้ ท่านอาจจะไม่ต้องดาวน์โหลดแล้วก็ได้นะ เพราะว่าวันนี้ AI ตัวเดียวตอบโจทย์ถึงทำให้เราเห็นอัตลักษณ์ของแบรนด์ได้ภาพรวมทั้งหมดเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ AI นะครับฝากไว้ว่าถ้าเราอยากเริ่มต้นวางอัตลักษณ์แบบเห็นจริงเห็นภาพก็ ChatGPT ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นค่ายอื่นอย่าง Gemini ก็ได้
อาจารย์การพัฒนาอัตลักษณ์สินค้าที่มันสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการสร้างภาพลักษณ์สร้างภาพจำให้กับสินค้า และหากสินค้าของเรามันเกิดการจดจำมันเกิดการน่าสนใจขึ้นมา มันก็เป็นการเพิ่มโอกาส เพิ่มช่องทางในการขายมากยิ่งขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะมาไขข้อสงสัยจากคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับการพัฒนาอัตลักษณ์สินค้าในช่วง This Question คำถามนี้มีคำตอบสักครู่ค่ะ This question คำถามนี้มีคำตอบมาแล้วค่ะ อาจารย์
ครับ
ข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าไม่มีการทำเรื่องอัตลักษณ์ของสินค้าเลยค่ะ จะขายได้ไหม
จริงๆผมว่าคำตอบนี้ท่านผู้ถามน่าจะพอมีไอเดียอยู่แล้วล่ะครับ
อ่า
การไม่มีอัตลักษณ์เลยไม่ได้มีรูปแบบให้ลูกค้าจดจำเลยถามว่าขายได้ไหมได้นะครับ
อืม
คือทุกวันนี้มีเยอะมากสินค้าที่เอาตัวเราเองก็ได้นะครับท่านเคยไปซื้ออะไรบางอย่างแล้วจำไม่ได้แม้กระทั่งชื่อแบรนด์ของเขาหรือชื่อยี่ห้อเลยมีไหมทุกวันนี้ถ้ามีแสดงว่าจริงๆอัตลักษณ์มันอาจจะไม่ใช่ประเด็นแรกก็ได้นะครับถ้าเรามองว่า
มันก็มีนะ ค่ะ
สินค้าเราอยากจะได้ยอดขายก่อนอัตลักษณ์อาจจะเป็นเรื่องที่เราวางแผนไว้ในอันดับต่อไปก็ได้
ต่อไปอืม
นะครับแต่ว่าไม่มีเลยนะครับมันจะเป็นเรื่องของความยั่งยืนแล้วกัน การที่เราจะต้องมาวนขายสินค้าอยู่เรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนสินค้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรให้ลูกค้าจดจำเลยหรือแม้กระทั่งสมมุติเราออก สินค้าออกมาใหม่ อยากจะใช้สิ่งที่ลูกค้าจดจำได้แต่ว่าลูกค้าไม่มีก็กลายเป็นว่าธุรกิจอาจจะต้องทำใหม่อยู่ตลอดนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่ถ้ามีการจดจำได้แม้กระทั่งเป็นชื่อแบรนด์ชื่อผู้ผลิตนะครับต่างๆเนี่ยพอมีความจดจำได้ไม่ว่าเราจะออกสินค้าตัวไหนก็ตามมันเริ่มมีความน่าเชื่อถือมาแล้วระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการขายได้ดีขึ้นนะครับแต่ตอบคำถามเนาะถ้าไม่มีอัตลักษณ์สินค้าเลยแล้วขายได้ไหมได้ครับมีเยอะครับทุกวันนี้
ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วข้อนี้ค่ะให้ AI ออกแบบโลโก้ให้สามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้ไหม
อันนี้ต้องบอกเลยว่านี่เล็งกันไว้ว่าจะใช้ AI แล้วใช่ไหมครับ
อากะดึงมาเลย
ก็ดีครับลองให้ AI สร้างอะไรภาพรวมพวกนี้ขึ้นมาแต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับปัจจุบันที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ตอนนี้
ค่ะ
สิ่งต่างๆที่ถูกสร้างขึ้นด้วย AI ตอนนี้ลิขสิทธิ์ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับนั่นหมายความว่าปัจจุบันนะที่กำลังพูดคุยกันอยู่ตอนนี้ท่านสามารถนำไปใช้เชิงพาณิชย์ได้นะครับแต่อย่างถ้าเป็นเรื่องตราสินค้า
ใช่ ค่ะ
อย่างไรก็ดีเวลาเราจะเอาไปจดทะเบียนเนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตรวจสอบอยู่แล้วแหละว่ามีการคล้ายคลึงเหมือนหรือไปใช้เลียนแบบเขาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าผ่านเงื่อนไขนี้ไปได้ก็ทุกอย่างก็น่าจะโอเคครับสามารถใช้ได้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องของ
อืม ค่ะ
ตัวโลโก้เท่านั้นนะครับจริงๆภาพรวมที่เป็นรูปของบุคคลก็ได้นะที่
ค่ะ
AI สร้างขึ้นมานะครับเราสามารถไปใช้เชิงพาณิชย์ได้นะแต่เพื่อความสะดวกใจของท่านและลูกค้าของท่านในการดูว่าเอ๊ะฉันไม่แน่ใจเลย
ค่ะ
AI หรือเปล่าเนี่ยเราอาจจะมี คำปรากฏขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็นลายน้ำขึ้นมาว่าภาพนี้ถูกสร้างขึ้นด้วย AI นะครับก็เป็นการ
อ๋อ
แสดงความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วกันว่า ภาพนี้เป็นภาพ AI นะครับในมุมนี้ก็อย่างไรก็ตามครับต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีลิขสิทธิ์ชัดเจนนะครับอย่างบ้านเราเองอย่างเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องของการร้องทุกข์กล่าวโทษเพราะฉะนั้นคือถ้าไม่มีผู้ได้รับความเสียหายรวมถึง สิ่งที่คุณใช้ไม่ได้ผิดต่อศีลธรรมจรรยาบรรณก็จริงๆตอนนี้ยังใช้ได้นะครับ
และนี่ก็คือคำตอบนะคะที่เชื่อว่าน่าจะแบบได้ครบถ้วนนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเขาเรียกว่าการพัฒนาอัตลักษณ์สินค้าเนอะให้ดูน่าสนใจมันก็
ครับ
ฟังมาแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ว่ามันจะอยู่ใน
ครับ
priority ไหนก็แล้วแต่แต่อย่าลืมว่ามันก็สำคัญเพราะอะไรคะเพราะมันจะสร้างภาพจำสร้างความแตกต่างอาจจะทำให้เกิดการได้เปรียบกับคู่แข่งของเรา
อา ใช่เลยครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการทำการตลาดนะคะอย่าลืมที่จะมองดูในเรื่องของการพัฒนาอัตลักษณ์สินค้าด้วยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่านเว็บไซต์ค่ะ www.etvthai.tv นะคะวันนี้เบียร์และอาจารย์แชมป์ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ